บ่หันงูอยู่หันเฮาหูแล้วเฮาก็หนี จังซั่น คันบ่ฮู้จักก็ยังโยกโยกโยกไปลมปวดมันตอดหัวเอาหันแล้ว ให้เท่านั้นตัว บ่รู้จักอนิจจังทุกขังนะตาจะของกูของกูของกูเสกคาถาไปเรื่อยๆบัดมือบ่แม่นของกูให้โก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 กันเนี่ยแน่ เป็นจังซั่นเนี่ย นี่แม่นหยังนั่นล่ะแสดงถึงว่า เครื่องหมายของคนโง่ เครื่องหมายของคนโง่คนมีปัญญา เครื่องหมายของคนบาป มาฟังธรรมแล้วมันก็เศร้าบาป มันหูเรื่องจริงทั้งหลายแล้วนี่ แล้วก็ดีอีกซ้ำในปัจจุบันนี้เป็นผู้มีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา อยู่ร่วมกันใกล้กันบ่ผิดกันบ่เถียงกันสงเคราะห์กันสบาย นั่นเพราะว่าคนมีบุญอยู่บนไหนก็เป็นบุญอยู่บนไหนก็เป็นกุศล อยู่บนไหนก็เย็นนั่นสุขโตสุขโต อยู่ก็เป็นสุขไปก็เป็นทุกข์ มีแต่เรื่องเป็นสุขมีแต่เรื่องสบาย ถ้าเรามาพิจารณาแล้วฟังธรรมะถูกต้องเนี่ยเมื่อหาหูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เดี๋ยวกัตถุธรรม คันเรียกว่าหาหูเรื่องสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คันพระพุทธเจ้าคนกัตถุธรรมบนหันงูอยู่หันหาหูแล้วเฮาก็หนี จังซั่น คันบ่ฮู้จักก็ยัง
กัสสปะ เขาบวช อาศัยธรรมวินัยขโมยธรรมวินัยของพระศาสดาไม่มีศรัทธาไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติหลอกลวงชาวบ้านกิน ด้วยเดรัจฉานวิชาเสกเสกเป่าเป่านอกแนวในคำสั่งสอนของพระศาสดา มั่งมีร่ำรวยด้วยลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ เมื่อเขาตายแล้วเขาตกนรกหมกไหม้เพราะบาปกรรมที่หลอกลวงชาวบ้านพาให้เขาหลงทางในทางแห่งอริยธรรม พ้นจากนรกเศษกรรมนั้นยังเหลืออยู่ เขาต้องมาเป็นตัวกระพันนี่เป็นเปรตที่มีผ้าเหลืองพันคอไฟลุกไหม้ลอยไปในเวหาสอย่างนี้กรรมเหล่านั้นยังเป็นเศษให้เป็นตัวแรงตัวกานกปากยาวๆบินจิกบินตอดไปอย่างนั้นเขาก็ต้องร้องครวญครางและงมไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ที่เล่ามานี่ก็พอจะเป็นสิ่งที่ให้ท่านคิดว่าบวชแล้วไม่ใช่ว่าจะปิดประตูนรกเลยนะเมื่อตายไปแล้ว ก็เป็นภิกษุแต่รูปนั่นแหละกายอาจจะไม่เป็นตกนรกหมกไหม้ได้ดังกล่าวมาอ้าวสมควรแก่เวลาแล้ว วันนี้เชิญท่านทั้งหลายพากันเอาไหว้พระแผ่จิตเมตตา บุญกุศลที่ได้กระทำมาใช้เวลามากวันนี้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงมาจนจะ8 โมงแล้ว ได้บุญเยอะเลยทรมานกิเลสสมน้ำหน้ามันแน่นอน โอ้ยสมน้ำหน้ากิเลสเด้อผ่านเนี่ย หนาวก็บ่หนาวมันสมน้ำหน้าหนาวอีกนะ อื่นผู้เดือดว่าบันฟังมันครอบงำกันหมด แทนที่พระจะเป็นผู้นำกลายเป็นโยมนำ ที่คนโบราณบอกหัวดำไปก่อนนั่นหัวโยมหัวดำๆนั่น หัวดอนนำหลังนี่หัวโยคูนี่แท้ไหมไง พระต้องเดินตามหลังโยมแล้วแต่โยมจะพาทำบุญอะไรหมอลำซิ่งได้ยังคูจังขัก ก็แล้วแต่หมูเจ้าตัว เจ้านอนก็เต้นถ้ากระโยงโคงบังยังคู่กับกั้งโกบังดีบาดนี้ มันบ่เป็นพระอิฐพระปูนบาดโอ้หม่อมพรรษาบ่น้อพระบา ว่าข้าผ่าเหลืองบ่เครื่องหัวโหลนจากโตนโค่นไปใส่เด้เพราะว่าจะมันคักนอว่านับในมือถาซิกบาดนี้ มันเป็นจังซั่นไปเบิดเลย